สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมช่างโบ๊ทนะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็น ในเรื่องของตัว ทั้งคู่นะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ได้ทำการสนใจอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับทางร้าน BT ของเรานะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราให้ดูตัวคันแรกก่อนนะครับ ลูกค้านะครับให้การติดตั้งนะครับ เป็นตัวชุดโปรเจคเตอร์ Bi-Wong 9.1 Black Edition นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Ballard Fast 10ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ present เลยครับ ติดไวจริงนะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมกับตัวลูกเล่นนะครับ ก็คือ double วงแหวนนะครับ แล้วก็เป็น Daylight Audi ตัวใหม่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มี step ไฟเลี้ยวนะครับเพื่อ running ในตัวนะครับ เปิดไฟหน้าครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นติด double นะครับ double โปรเจคเตอร์ 9.1 นะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งนี้ครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวแล้วนะครับแต่สกรีนนะครับ BT Premium Auto Xenon ชัดเจนนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ถัดมาคันนี้ก็จะเป็น โปรเจคเตอร์ 9.1 Black Edition เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะตกแต่งเพิ่มเติมโดย Double DVR นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Daylight นะครับ Blue Daylight นะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งเป็นสีฟ้าก่อนนะครับ เปิดไฟหน้าครับ เปิดตัดหมอกครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็น Double Projector 9.1 Black Edition เหมือนกันนะครับ พร้อมมาลาดตัว Fast 10 55 วัตต์นะครับ ตัวนี้กำลังไฟเต็มที่นะครับ ทั้งคู่ก็จะเหมือนกันนะครับ สไตล์เดียวกันนะครับสองคันนี้นะครับ ปิดไฟต่ำครับ ปิดตัดหมอกครับ นี้ก็จะเน้นตกแต่งนะครับ สวยงามนะครับ เพิ่มเติมนะครับ โอเค ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ขับรถ Fortuner อยู่นะครับ ไฟไม่สว่างนะครับ แล้วก็อยากตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ผมนะครับ ช่างโบ๊ทนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ เรามีบริการให้ทั้งหมดนะครับ 12 สาขานะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ วันนี้ครับผมช่างโบ๊ทลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ